สมาร์ทโฟนที่มาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon แปดห้าห้า นะครับ ถูกที่สุดในประเทศไทยนะครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ จะบอกเลยว่าสมาร์ทโฟนที่ผมจะมารีวิวในวันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเขากลับมาแล้วนะครับ หลังจากที่หายไปเป็นเวลาเป็นปีเลยนะครับสำหรับแบรนด์ Lenovo นะครับ แล้วก็ที่เขากลับมาเนี่ยไม่ได้กลับมาแค่แบบว่ารุ่นเล็กๆ รุ่นล่างๆ มาทำตลาดเล่นๆนะครับ มาแบบจริงจังเพราะว่ามาพร้อมกับตัวเรือธงเลยนะครับ Lenovo Z หก Pro เครื่องนี้ในมือผมเนี่ยนะครับสีดำเนี่ยนะครับเขามาขายแบบในเครื่องศูนย์ประกันไทยแล้วนะครับผมถึงแม้ว่าเครื่องนี้มันจะเปิดตัวมาเมื่อปีที่แล้วใช่ไหมแล้วก็วางขายที่ต่างประเทศมาสักพักแล้วนะครับแต่ว่าด้วยสเปคของเขาเองหรือว่าภาพรวมอื่นๆเนี่ยเมื่ออยู่ในต้นปี สองพันยี่สิบ เนี่ยก็ยังถือว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่น่าสนใจอยู่นะครับว่าแต่มันจะมีความน่าสนใจอย่างไรนะครับแล้วก็สเปคของเขาทำอะไรได้บ้างนะครับพร้อมแล้วก็ไปชมรีวิวกันเลย สเปค Lenovo Z หก Pro เครื่องศูนย์ไทยนะครับ สมาร์ทโฟนเครื่องนี้นะครับมาพร้อมกับหน้าจอ AMOLED ขนาด หกจุดสามเก้า นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Plus ซี พี ยู เป็น Snapdragon แปดห้าห้า นะครับ จี พี ยู เป็น Adreno หกสี่ศูนย์ RAM แปด กิกะไบต์ ความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ใส่ Memory เพิ่มสูงสุดได้ถึง ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ นะครับ กล้องหลังมีด้วยกันทั้งหมด สี่ ตัวนะฮะเป็นกล้องหลัง สี่สิบแปด ล้านพิกเซล สิบหก ล้านพิกเซล แปด ล้านพิกเซล สอง ล้านพิกเซล และมี ที โอ เอฟ นะครับสำหรับวัดระยะความชัดลึกชัดตื้นนะครับกล้องหน้าความละเอียด สามสิบสอง ล้านพิกเซล จี พี เอส เป็นระบบ Dual Frequency นะครับ ก็คือมี จี พี เอส แบบ แอล หนึ่ง band กับ แอล ห้า band นะครับ ระบบเสียงมีช่องเสียบหูฟัง สามจุดห้า มิลลิเมตรนะครับ รองรับบลูทูธ ห้าจุดศูนย์ นะ แบตเตอรี่ความจุ สี่พัน มิลลิแอมป์นะครับ รองรับการชาร์จไว ยี่สิบเจ็ด วัตต์นะครับ ระบบปฏิบัติการเป็น Android เวอร์ชัน เก้าจุดศูนย์ นะครับ ครอบด้วย ยู ไอ ของทาง Lenovo เองนะครับ มีความใกล้เคียงกับ Pure Android มากๆ สีที่วางจำหน่ายนะครับ มีด้วยกัน สอง สีก็คือสีดำแดงนะครับ แล้วก็สีเขียวฟ้านะครับจุดเด่นของ Lenovo Z หก Pro นะครับ เมื่อดูจากภาพรวมแล้วก็ต้องบอกเลยว่าสมาร์ทโฟนรุ่นนี้เนี่ยเด่นเรื่องประสิทธิภาพต่อราคาเป็นอย่างมากนะครับ เพราะเครื่องนี้ถือว่าเป็นโทรศัพท์ที่มาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon แปดห้าห้า ประกันศูนย์ไทยที่มีราคาถูกที่สุดในท้องตลาดณช่วงเวลานี้เลยก็ว่าได้นะครับ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเนี่ยไม่มีทางที่จะหาโทรศัพท์ที่ใช้ชิปเซ็ตแรงขนาดนี้ได้นะฮะ ส่วนมากเนี่ยถ้าเกิดเป็นเครื่องประกันศูนย์ไทยนะก็จะเป็นชิป Snapdragon Series เจ็ดร้อย ซึ่งถือว่าเป็นชิปเซ็ตรุ่นกลางนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนของการประมวลผล Lenovo Z หก Pro ที่ใช้ชิป Snapdragon แปดห้าห้า บวกกับ RAM แปด กิกะไบต์ เนี่ยผมทดสอบแล้วนะครับว่ามันสามารถเล่นเกมยอดนิยมในตอนนี้ได้ทุกเกมแบบปรับตั้งค่าระดับสูงสุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกม อาร์ โอ วี Call of Duty Mobile พับ จี Mobile เกม Asphalt เก้า หรือว่าจะเป็นเกมฟุตบอลอย่าง พี อี เอส สอง พันยี่สิบ นะครับ สามารถปรับกราฟิกแบบสุดหลอดเล่นได้สบายๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกมใน Google Play Store ทุกเกมตอนนี้นะครับ เครื่องนี้เล่นได้อย่างแน่นอนนะครับ และด้วยสเปคระดับนี้นะครับทำให้ Lenovo Z หก Pro เนี่ยสามารถเล่นเกมยอดนิยมไปได้อย่างน้อย หนึ่งถึงสอง ปีเลยทีเดียว อย่างไรก็ตามนะครับ ความน่าเสียดายของ Lenovo Z หก Pro ก็คือเรื่องของซอฟต์แวร์นะครับ โดยปกติสมาร์ทโฟน Android รุ่นใหม่ๆ ส่วนมากเนี่ยก็จะมีตัว game mode นะครับที่เอาไว้เร่งประสิทธิภาพตัวเครื่อง ตัดการแจ้งเตือนต่างๆ เมื่อเวลาเปิดเกมนะครับ หรือว่าบางแบรนด์ก็จะมีลูกเล่นที่มันแตกต่างไปนะครับ อย่างเช่นการเปลี่ยนเสียงในเกม หรือว่าไปถึงการแบบมีคีย์บอร์ดที่มันลอยขึ้นมาทำให้พิมพ์แชทในเกมได้สะดวกนะครับ แต่ว่า Lenovo Z หก Pro เนี่ยไม่มีโหมดในลักษณะดังกล่าวนะครับทำให้เวลาตอนเล่นเกมเนี่ยจะต้องใช้โหมดห้ามรบกวนแทนนะ ถ้าเกิดอยากเล่นเกมแล้วไม่มีคนมากวนใจนะครับ แต่ถึงแม้ว่า Lenovo Z หก Pro เนี่ยจะไม่มี game mode อย่างเป็นทางการนะครับ แต่ว่าด้วยความที่มันใช้ชิป Snapdragon แปดห้าห้า ที่ใช้ จี พี ยู เป็น Adreno หกสี่ศูนย์ เนี่ยมันมีตัว Vulkan หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ ในการควบคุมตัว จี พี ยู นะครับ ช่วยให้การแสดงผลเนี่ยทำได้อย่างลื่นไหลนะ แล้วก็การจัดการอุณหภูมิที่ดีเยี่ยม รวมถึงมีระบบระบายความร้อนแบบ Liquid Cooling System นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการไม่มี game mode อาจจะมองข้ามไปก็ได้นะ เพราะว่าประสิทธิภาพของมันเนี่ยผมก็ยังยืนยันว่ามันเล่นเกมได้เป็นอย่างดีนะครับ ส่วนการใช้งานทั่วไปนะครับ Lenovo Z หก Pro ที่มาพร้อมกับ แรม แปด กิกะไบต์ แล้วก็ ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ แม้จะเป็นแบบ ยู เอฟ เอส สองจุดหนึ่ง ซึ่งทำการอ่านเขียนได้ที่ แปดร้อยสี่สิบทับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เมกะบิต per sec นะครับ แต่ก็ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งาน การสลับแอปพลิเคชันทำได้อย่างลื่นไหล แล้วก็ไม่ค่อยพบอาการ Force App ด้วย มาถึงการจัดการพลังงานกันบ้างนะครับ Lenovo Z หก Pro มาพร้อมกับแบตเตอรี่ความจุ สี่พัน มิลลิแอมป์สามารถใช้งานได้อย่างยาวนาน แต่ก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานด้วยว่าเล่นเกมบ่อยขนาดไหน ถ้าเกิดเล่นเกมไม่เยอะเนี่ยนะครับ ก็มีโอกาสที่แบตเตอรี่จะไม่พอระหว่างวันได้ แต่ถ้าเกิดไม่ค่อยเล่นเกม ผมว่าสามารถใช้งานได้สบายๆแบบหมดวันโดยที่ไม่ต้องง้อ power bank เลยล่ะ ส่วนเรื่องการชาร์จไฟนะครับ รุ่นนี้รองรับการชาร์จไฟผ่านอะแดปเตอร์ ยี่สิบเจ็ด วัตต์ ผ่านพอร์ต ยู เอส บี Type C เพราะฉะนั้นการชาร์จไฟเนี่ยไม่ใช่ปัญหาแน่นอนนะครับ การชาร์จเนี่ยทำได้เร็วไม่แพ้กับเรือธงยี่ห้ออื่นเลย ไหนๆก็พูดถึงประสิทธิภาพในการใช้งานไปแล้ว เรื่องที่ต่อเนื่องจากการใช้งานก็คือเรื่องซอฟต์แวร์ Lenovo Z หก Pro มาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Android เวอร์ชัน เก้าจุดศูนย์ ที่มีการปรับแต่ง ยู ไอ เพียงเล็กน้อยมากๆนะครับ แต่ข้อสังเกตก็คือในปัจจุบันเนี่ยวันที่ผมอัดคลิปนะครับ เป็นเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ย patch ความปลอดภัยยังเป็นเดือนตุลาคมของปีที่แล้วอยู่เลย ข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งของซอฟต์แวร์ Lenovo Z หก Pro ก็คือปุ่มนำทางหรือว่า Navigation Key ของโทรศัพท์รุ่นนี้นะครับ นอกจากจะเป็นแบบพื้นฐานของ Android ที่ประกอบด้วยปุ่ม Back ปุ่ม Home แล้วก็ปุ่ม Recent App ที่อยู่ด้านล่างนะครับ ยังมีอีกรูปแบบหนึ่งที่เรียกว่า โฟร์ ดี U Touch ที่เป็นการใช้ gesture ในการควบคุมสมาร์ทโฟน เพียงแต่ของ Lenovo จะมีความแปลกจากยี่ห้ออื่น อย่างการกลับหน้า Home จะใช้การลากจากด้านล่างขึ้นไปกลางจอ ส่วนการเรียก Recent App จะต้องลากจากมุมซ้ายมาตรงกลาง ส่วนตัวผมพอใช้ โฟร์ ดี U Touch จะพบปัญหาตอนเล่นเกมครับ มันมักจะเจอปัญหามือไปโดนทำให้ออกมาหน้า home บ่อยครั้งขณะเล่นเกมนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าให้ผมแนะนำนะ ส่วนตัวผมว่าใช้ Navigation Keys แบบปกติน่าจะดีที่สุด นอกจากนี้ โฟร์ ดี U Touch ยังมี gesture เท่ๆอีกแบบหนึ่งก็คือการบิดตัวเครื่องเพื่อเปิดกล้องอย่างรวดเร็วให้ใช้งานด้วยนะครับ เท่าที่ลองใช้งานตอนที่นึกขึ้นได้ว่ามี gesture แบบนี้ก็ถือว่าทำให้การใช้งานสะดวกขึ้นอยู่เหมือนกันนะมาถึงในส่วนของการออกแบบกันบ้างนะครับ Lenovo Z หก Pro เนี่ยมาพร้อมกับหน้าจอขนาด หกจุดสามเก้า นิ้ว ความละเอียดระดับ Full เอช ดี Plus เป็น Panel แบบ AMOLED นะครับ Water Drop Screen มีติ่งเล็กน้อย บริเวณด้านบนหน้าจอไว้ใส่กล้องหน้าความละเอียด สามสิบสอง ล้านพิกเซล สีสันหน้าจอถือว่าสดตามแบบฉบับของหน้าจอ AMOLED นะครับ แล้วก็ขอบเขตสีตัวนี้เป็น ดี ซี ไอ พี สาม และก็รองรับ เอช ดี อาร์ เท็น ด้วย แต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นก็คือ ดี อาร์ เอ็ม วาย วาย ของ Lenovo Z หก Pro เนี่ยมันเป็นแบบ แอล สาม เท่านั้นนะครับ ทำให้การรับชม Netflix เนี่ยทำได้เพียงแค่ระดับ เอส ดี เท่านั้น ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดายเป็นอย่างมาก แต่ถ้าเกิดเราไปดูพวกสตรีมมิ่งเจ้าอื่นอย่าง YouTube หรือว่าดูพวก ไลน์ ที วี อันนี้เปิด Full เอช ดี ได้ปกตินะครับ รายละเอียดอื่นๆของ Lenovo Z หก Pro นะครับ รุ่นนี้มาพร้อมกับพอร์ตเชื่อมต่อ ยู เอส บี Type C สองจุดศูนย์ นะครับ มีพอร์ตหูฟัง สามจุดห้า มิลลิเมตร มีลำโพงตัวเดียวบริเวณด้านล่าง และควบคุมเสียงด้วยระบบเสียง Dolby Atmos
เอิ้นอิหยังบ่ฮู้แต่จังหวะถูกใจ ส่วนกันไปแม่สู สิยืนอยู่เฮ็ดอิหยัง
มาถึงการเชื่อมต่อกันบ้างนะครับ Lenovo Z หก Pro ตัวนี้นะครับรองรับ Wi-Fi ทั้งคลื่นความถี่ สองจุดสี่ และ ห้า กิกะเฮิรตซ์ นะครับ ส่วนการเชื่อมต่อบลูทูธเป็นแบบบลูทูธ ห้าจุดศูนย์ รองรับการใช้งาน สอง ซิมการ์ดด้วยถาดซิมแบบ Hybrid Slot ก็คือซิมที่ หนึ่ง กับซิมที่ สอง หรือว่าซิมที่ หนึ่ง กับ Micro เอส ดี card นั่นเองนะครับ ส่วนการเชื่อมต่อ สี่จี นะครับ รุ่นนี้รองรับการรวมคลื่นด้วยเวลาที่ใช้งาน สี่จี ในเมืองก็จะขึ้นเป็น สี่จี Plus ครับส่วนระบบนำทางของ Lenovo Z หก Pro นะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับ จี พี เอส แบบ Dual Frequency นะครับ แอล หนึ่ง กับ แอล ห้า Band ที่มีความแม่นยำสูงนะครับ โดย จี พี เอส ตัวที่หนึ่งเนี่ยจะทำการกำหนดพิกัด ส่วนตัวที่สองเนี่ยจะช่วยในการปรับปรุงความแม่นยำนะครับ ทำให้ในการนำทางเนี่ยหรือว่าการระบุพิกัดของตำแหน่งณจุดเวลานั้นเนี่ยทำได้แม่นยำเป็นอย่างมากกล้องถ่ายภาพของ Lenovo Z หก Pro ประกอบไปด้วยกล้องหลัง สี่ ตัว แล้วก็กล้องหน้า หนึ่ง ตัวมีรายละเอียดดังนี้ครับ กล้องหลัง สี่ ตัวของ Lenovo Z หก Pro ประกอบไปด้วยกล้องหลังความละเอียดสูงสุด สี่สิบแปด ล้านพิกเซล ตัวที่ สอง เป็นกล้อง สิบหก ล้านพิกเซล Super Wide แล้วก็กล้อง แปด ล้านพิกเซล Telephoto มีกล้อง สอง ล้านพิกเซลสำหรับถ่ายวิดีโอ และมีกล้อง ที โอ เอฟ สำหรับวัดระยะ รวมถึงมีการสั่นแบบ โอ ไอ เอส และมีแฟลช แอล อี ดี จำนวน สอง ดวงด้วยกันถึงแม้ว่าดูจากสเปคของ Lenovo Z หก Pro เนี่ยจะไม่มีเลนส์มาโครมาให้นะครับ แต่ว่า Lenovo Z หก Pro สามารถถ่ายมาโครด้วยเลนส์ Ultra Wide ได้ที่ระยะใกล้สุดถึง สองจุดสามเก้า เซนติเมตร เรียกได้ว่าใกล้กว่ามือถือบางรุ่นที่มีเลนส์มาโครเสียอีก ด้านซอฟต์แวร์กล้องของ Lenovo Z หก Pro นะครับ ส่วนตัวผมมองว่ามีหลายจุดให้ติอย่างชัดเจนนะครับ อย่างแรกเลยที่ผมรู้สึกไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่ก็คือการซูม การซูมของ Lenovo Z หก Pro เนี่ยไม่สามารถกดเลือกระยะได้เหมือนสมาร์ทโฟนหลายๆรุ่นในท้องตลาดนะครับ แต่ต้องเป็นการใช้ลากระยะเอง หรือใช้การแหกนิ้วเพื่อการซูมแทนนะครับ รวมถึงตำแหน่งของโหมดต่างๆ ที่วางก็มีความแปลกตาไปสักหน่อย ต้องใช้การเรียนรู้เยอะทีเดียว คุณภาพรูปถ่ายที่ได้จากกล้องของ Lenovo Z หก Pro โดยรวมผมว่าก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ จะมีติดก็เรื่องของสีกล้องหลักกับกล้องมุมกว้างที่มีโทนสีแตกต่างกันอย่างชัดเจนนะครับ ตัวกล้องหลักเนี่ยโทนสีจะติดโทนอุ่นก็คือติดเหลืองๆหน่อยนะครับ ส่วนกล้องมุมกว้างจะติดฟ้า แล้วก็เวลาถ่ายกลางคืนจะมีแสงฟุ้งพอสมควรเหมือนบังคับให้ใช้ Night Mode ไกลๆเลย ส่วนการถ่ายวิดีโอด้วย Lenovo Z หก Pro นะครับ ตัวนี้สามารถปรับความละเอียดวิดีโอได้สูงสุดที่ความละเอียด โฟร์ เค แต่ไม่สามารถเลือก frame rate ได้ ส่วนการสั่นวิดีโอเนี่ยถูกจับใส่ในชื่อโหมดว่าสปอร์ตนะครับ แล้วก็มีโหมดที่สนใจอย่างโหมด Vlog นะครับ หรือว่าโหมด Vlog เนี่ยที่สามารถเปิดกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังพร้อมกันในการถ่ายวิดีโอนะครับ อันนี้ก็ทำให้เหมาะกับคนยุคใหม่ๆนะที่ชอบทำ Vlog ทำ Vlog อันนี้ก็สามารถไปใช้งานได้นะครับ ส่วนกล้องหน้าของ Lenovo Z หก Pro มีความละเอียดที่ สามสิบสอง ล้านพิกเซล มีโหมด เอ ไอ Beauty ให้เหมือนกับสมาร์ทโฟนรุ่นอื่นครับ คุณผู้ชมที่รับชมภาพถ่ายจาก Lenovo Z หก Pro แล้วรู้สึกว่ายังไงชอบหรือไม่ชอบก็ลองคอมเมนต์บอกกันไว้ได้นะครับ และทั้งหมดนี้ก็คือรีวิว Lenovo Z หก Pro นะครับ สมาร์ทโฟนที่มาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon แปดห้าห้า นะครับ ถูกที่สุดในประเทศไทยนะครับ ถ้านับเฉพาะเครื่องประกันศูนย์ไทยนะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ย้ำราคากันอีกที ก็คือเป็นการนำฟีเจอร์แล้วก็ตัวประสิทธิภาพของสมาร์ทโฟนระดับ High-End นะครับ เข้ามาใส่ในสมาร์ทโฟนราคาแบบเกินหมื่นมา เก้าร้อยเก้าสิบ บาทอะเกินหมื่นมา หนึ่งพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ ถือว่าเป็นหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจมากๆนะครับ แล้วก็ที่สำคัญมากๆเลยนะครับ ก็คือสมาร์ทโฟนรุ่นนี้นะครับ Lenovo ประเทศไทยเข้ามาทำการตลาดเองนะครับ วางจำหน่ายเองผ่าน Official Store ของทาง Lenovo นะครับ ในเว็บไซต์ เจ ดี Central นะ แล้วก็ตัวนี้ประกัน หนึ่ง ปีนะครับ โดยทาง Synnex นะครับ เหมือนสมาร์ทโฟน Lenovo แล้วก็อุปกรณ์อื่นของ Lenovo เลยนะครับ เพราะฉะนั้นซื้อไปเนี่ยมั่นใจได้เลยนะครับ ว่าเวลาเครื่องมีปัญหามีอะไรสามารถส่งซ่อมประกันศูนย์ได้เลยนะครับ รวมถึงมี call center นะครับ ทั้งทางแฟนเพจของ Lenovo Mobile Thailand ในทางนี้ก็มีให้ติดต่อได้เหมือนกันนะครับ สามารถเข้าไปสอบถามรายละเอียดต่างๆได้เลยนะครับสำหรับคลิปรีวิว Lenovo Z หก Pro นะครับ เครื่องนี้ก็ต้องจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วก็เพื่อนๆที่สงสัยประเด็นอะไรเกี่ยวกับสมาร์ทโฟนเครื่องนี้นะครับ หรือว่ายังมีประเด็นไหนที่ยังค้างคาอยากให้เราทดสอบเพิ่มเติมนะครับ คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะจัดการให้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ที่คลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปด้วยนะครับ สวัสดีครับ